สนับสนุนโดย Bene Plus by Benefit Protein โปรตีนดีๆจากพืชผสมไฟเบอร์คูณสอง
ล่าสุดผู้ช่วยนายแพทย์สุรัตน์ตันประเวศแพทย์เวชปฏิบัติทางประสาทวิทยาที่มีความเชี่ยวชาญพิเศษด้านสมองและความผิดปกติทางประสาทวิทยานะคะก็ได้โพสต์ถึงข้อความผ่านเพจสาระสมองกับอาจารย์หมอสุรัตน์ให้ความรู้กรณีไซยาไนด์ค่ะโดยระบุว่าหากน้องณัฐวุฒิปงลังกาถ้าจะถูกสารพิษจริงน่าสงสารมากเลยคือมันไม่น่าเกิดมีคนถามว่าหากโดนไซยาไนด์แล้วต้องตายอย่างเดียวหรอ คือเนื่องจากมันเร็วมากก็ต้องหาหมอเร็วมากๆครับซึ่งคุณสุรัตน์ก็ได้บอกอีกนะคะว่าทำไมไซยาไนด์อันตรายยังไงลองนึกภาพว่าเซลล์ในร่างกายเรามีโรงไฟฟ้าเล็กๆอยู่ข้างในชื่อว่าไมโทคอนเดรียหน้าที่คือผลผลิตพลังงานให้เราเดินเหินพูดคุยคิดเลขหรือแม้แต่หายใจเบาๆแต่ไซยาไนด์นี่ดันเป็นสารที่ปิดสวิตช์โรงไฟฟ้าแบบฉับพลันนะทำให้ร่างกายไม่มีพลังงานใช้แม้ว่าเราจะมีออกซิเจนอยู่เต็มปอดก็ตามนี่แหละครับที่ทำให้มันอันตรายอย่างมากเมื่อเราเอาออกซิเจนใช้ไม่ได้แล้วอาการที่สงสัยเผื่อเจอเพื่อนโดนนะคะหายใจเร็วมากในช่วงต้นเพราะร่างกายพยายามชดเชยที่เซลล์ไม่สร้างพลังงานตามด้วยหายใจช้าลงและหยุดหายใจความดันโลหิตตกเฉียบพลันชีพจรเต้นเร็วและช้าลงจนไม่สม่ำเสมอนะคะสมองมักใช้คำง่ายๆว่าร่างกายมีออกซิเจนแต่ใช้ไม่ได้เหมือนเครื่องยนต์ที่พยายามเร่งเต็มที่ก่อนจะดับครับจากนั้นจะเวียนศีรษะมึนซึมลงอย่างรวดเร็วชักหมดสติในเวลาอันสั้นเพราะสมองเป็นอวัยวะที่ใช้พลังงานสูงที่สุดเมื่อพลังงานผลิตไม่ได้ก็หยุดทำงานเร็วที่สุดเช่นกันมีลักษณะอะไรที่บ่งชี้ว่าโดนไซยาไนด์ไหมเท่าที่ทราบมีสองอย่างคือ หนึ่ง ผิวอาจดูชมพูเรื่อผิดปกติเพราะเลือดมีออกซิเจนแต่เซลล์เอาไปใช้ไม่ได้ ลมหายใจอาจมีกลิ่นแอลมอนด์ขมซึ่งพบได้เพียงบางรายแต่กลิ่นแอลมอนด์ไม่ใช่หลักฐานที่ชี้ขาดเป็นเพียงลักษณะประกอบไม่ใช่สัญญาณที่เชื่อถือได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พวกนี้หากเจาะเลือดนะครับเลือดแดงสดผิดปกติธรรมชาติเพราะออกซิเจนจะอยู่แต่ถูกใช้งานไม่ได้หากสงสัยก็ หนึ่งหกหกเก้า ครับโทรเลยไปโรงพยาบาลต้องได้รับการให้ออกซิเจนระดับที่สูงและพยุงความดันอวัยวะครับอาจรอดถ้าเร็วพออาจารย์ก็ได้บอกอีกนะคะว่าคนโหดร้ายขึ้นทุกวันเราไม่รู้ว่าเราทำอะไรใครไม่พอใจไหมใครจะทำร้ายเราไหมอยู่ด้วยความไม่ประมาทครับนี่นะคะก็เป็นคำหรือว่าเป็นข้อความที่อาจารย์สุรัตน์เขียนเอาไว้นะคะตามเพจที่ระบุไว้เลยค่ะ